รู้จักกาแฟกันแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะบดขนาดไซส์ไหน อุณหภูมิน้ำเท่าไหร่นะ ที่จะทำให้กาแฟรสชาติดีที่สุด เก็บความสงสัยไว้ค่ะ ใน EP นี้มีคำตอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Good Pear Day ก็กลับมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ ในมินิซีรีส์ Coffee Brewing at Home ของเรานะคะ ใน EP นี้ setup เป็นไงอาจจะแปลกตาไปสักนิดนึงนะคะ ดูเป็นแลบเลย วันนี้ตามชื่อ EP เลยคือเราจะมาพูดถึง grind size เรื่องของการบดกาแฟแล้วก็อุณหภูมิของน้ำซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ค่ะเป็นองค์ประกอบหลักหนึ่งในการที่จะทำกาแฟให้รสชาติดีมากยิ่งขึ้น ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ แพรมีทำ2 EP ก่อนหน้านี้เป็น EP ที่เล่าถึงอุปกรณ์แล้วก็การเลือกกาแฟ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดู ไปค่ะ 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 การทำ drip coffee เนี่ยตัวคอนเซปต์หรือไอเดียของมันอ่ะก็คือการที่เราอ่ะเอากาแฟไปสกัดโดยผ่านการไหลของน้ำนั่นเองนะคะ ก็คือจะมีการแช่กาแฟในน้ำแล้วก็ตัวน้ำก็จะเหมือนจะไหลผ่านให้สกัดส่วนที่ดีที่สุดของกาแฟออกมาให้เราได้ดื่ม เหตุผลนี้นี่เองก็เลยทำให้ไซส์และอุณหภูมินะคะมีผลต่อรสชาติ ตามวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนตอนเด็กๆจำได้ไหมทรายกับดินเหนียว จริงๆกาแฟก็คล้ายๆกันเพราะเราใช้คอนเซปต์เรื่องการไหลผ่านของน้ำใช่ไหมคะ ถ้าเรา grind size มาในไซส์ที่ใหญ่ที่หยาบเนี่ยน้ำมันก็จะไหลผ่านได้เร็ว เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกิดการ under extraction ทำให้รสชาติอาจจะจืดบางลงไป และถ้าเกิดเรา grind size ที่มันละเอียดขึ้นมาพอโดนน้ำน้ำก็จะไหลผ่านได้ยากใช่ไหมคะ เขาจะเรียกกันว่า over extraction เวลาสกัดออกมา มันอาจจะทำให้เจอรสชาติที่เฝื่อนขมฝาด แล้วก็ซึ่งจริงๆนะคะสำหรับไซส์กาแฟเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราบดมาไซส์เดียวแล้วก็จะใช้ได้กับทุกอุปกรณ์หรือว่าทุกรูปแบบในแต่ละไซส์แต่ละอุปกรณ์อ่ะเขาก็จะมีความเหมาะสมที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะกลายเป็นการทดลองวันนี้ เพื่อให้ไอเดียกับเพื่อนๆว่าไซส์ที่แตกต่างกันอ่ะเพื่อนๆจะเอาไปทดลองกับอุปกรณ์ที่บ้านตัวเองได้ยังไงค่ะอุณหภูมิของน้ำอ่ะมันจะช่วยทำให้สกัดรสชาติที่เป็นขมหวานเปรี้ยวของกาแฟออกมาได้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเราพูดกันเลยแบบพูดตามตำราก็คืออุณหภูมิช่วงที่เขานิยมก็อยู่ที่ประมาณ 90-93 องศา ซึ่งถามว่าถ้าเราอยากได้ที่แบบ drop ลงกว่านี้หรือว่าสูงมากกว่านี้ได้ไหมก็ตอบว่าได้นะคะ แต่อันนี้ก็จะอยู่ที่การทดลองของแต่ละคน ซึ่งถ้าเราทำออกมาแล้วเรารู้สึกชอบในรสชาตินั้นอ่ะมันก็ไม่ผิดก็อาจจะได้ balance กาแฟที่เราชอบมากยิ่งขึ้นก็ได้ค่ะ และในที่สุดค่ะเราก็มาถึงขั้นตอนในการทดลองบดกาแฟกันนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ อุปกรณ์หลักๆคือ grinder นั่นเอง เอามาโชว์ เอามาเปรียบเทียบด้วยกัน 2 ตัวนะคะ ก็จะมีเป็น Comandante ตัวนี้นะคะ แล้วก็ Timemore ค่ะ Chestnut Slim นะคะ อันนี้จริงๆเหมาะกับมือใหม่นะ เบาหยิบจับง่าย แล้วก็ราคาก็สมเหตุสมผลนิดนึง ก่อนที่เราจะไปเริ่มบด แพรจะมาพูดถึงการตั้งค่าตัวบดกันก่อนนิดนึงนะคะ เวลาเราจะบดกาแฟอะค่ะ ทุกคนอาจจะเคยเห็นหรือว่าเคยได้ยินว่าแบบบดด้วย V60 ใช้ Comandante 24 คลิก หรือว่าใช้ตัว Timemore 20 คลิก ก็อาจจะงงว่า 20 คลิก 24 คลิก มันนับยังไง วิธีการของเราก็คือเอาตัวโถออกก่อนค่ะ อ่ะ เนี่ยทุกคนดูในวงนี้นะคะ จุดเล็กๆๆก็หมายถึงละเอียด แล้วก็จุดใหญ่ๆก็หมายถึงหยาบ การที่เราจะเลือกไปจุดที่คลิกศูนย์ให้หมุนไปทางด้านละเอียดจนสุดโดยที่ไม่สามารถหมุนได้ อย่างเงี้ย แปลว่าไม่ใช่ที่ศูนย์แล้ว ทุกคนจะต้องใส่ตัวหมุนนี้ไว้นะคะ แล้วก็จับให้มันไม่หมุนไม่ขยับเขยื้อน เพื่อที่เราจะได้ control ตรงนี้ได้ หมุนกลับไปให้มันจนที่เรารู้สึกว่ามันหมุนไม่ได้ แต่อย่าไปแบบว่าฝืนเขาเยอะนะ ใจเย็น <laughs> ค่อยๆทำแค่หมุนกลับไป ทุกคนจะได้ยินมันเป็นคลิกคลิก เพราะฉะนั้นเวลาเราหมุนกลับเราก็จะนับคลิกอย่างนี้เหมือนกัน อันนี้หมุนไม่ได้แล้ว ดู อ่ะ อันนี้แปลว่าไปเริ่มที่คลิกที่ศูนย์แล้ว มาดูที่ Timemore เหมือนกันค่ะคล้ายกัน มีวงกลมที่ใหญ่แล้วก็วงกลมที่เล็กลง เหมือนกันค่ะ หมุนกลับไปจนมันไม่สามารถที่จะหมุนได้ อันนั้นคือเซตที่ศูนย์ ไป อ่ะโอเค อันเนี้ยไม่ได้แล้ว อ่ะ เห็นไหมอ่ะ ทีนี้มาเริ่มดูว่าถ้า Timemore 20 คลิกทำไง อุ้ยไม่เอา เอาแค่10 คลิกก็พอ มันไปไกล 10 คลิกนับยังไง เวลาเราหมุนอะเราจะได้ยินเสียงอยู่แล้ว คลิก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  นับตามนั้นเลยค่ะ ง่ายๆ 10 คลิก เริ่ม 1 2 3
4 5 6 7 8 9 10
อันเนี้ยเรียกว่า 10 คลิกแล้ว จำไว้ด้วยนะ จำมาให้ด้วยว่าตอนนี้อยู่ที่ 10 คลิกแล้ว ต่อไปมาที่ Comandante หมุนโถออก จับตัวฝาไว้ไม่ให้หมุน เริ่ม 1 2 3 4
5 6 7 8 9 10
เรียบร้อย 10 คลิก อันนี้ก็หมายความว่าตัวเครื่องบดพร้อมบดกาแฟที่ 10 คลิกแล้วค่ะ และตอนนี้ทุกคนก็คงเข้าใจแล้วก็พอมีไอเดียในการที่จะเซตตั้งค่าตัวอุปกรณ์ grind size ตัวนี้ไม่ grinder ตัวนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองบดให้ดูกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไซส์ประมาณไหน เอาตัวไหนดีอะ เอานี้ละกัน และนี่ก็เป็น 4 ไซส์ 4 ขนาดที่บดแล้วนะคะ จริงๆ 4 ไซส์เนี่ยเป็น 4 ไซส์ที่ยอดนิยมเหมือนกัน เราเรียงยังไงวะ อันนี้ค่ะ อันบนสุดอันนี้นะคะ เป็นตัวที่ fine ที่สุด แล้วก็ไล่มาเป็น medium fine และอันนี้ก็เป็น medium coarse ส่วนทางนี้จะเป็นตัว coarse สุด ถ้าชื่อภาษาไทยเหรอ หยาบสุดๆ หยาบแบบพี่ขอพูดได้ไหมคะ ก็คงสงสัยแล้วก็คงอยากรู้ใช่ไหมว่า เอาในเมื่อมันสามารถแบบบดไซส์ต่างกันได้ขนาดนี้ แล้วแต่ละไซส์อ่ะใช้กับอุปกรณ์อะไร 3 ไซส์เนี้ยสามารถใช้ใน drip coffee ตัว pour over French press อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย ส่วนไซส์ที่เป็นละเอียดละเอียดอย่างเงี้ยเขาจะชอบเอาไปใช้ในพวกอุปกรณ์ที่เป็นมีแรงกดอย่างพวก flair หรือว่าเป็นแบบพวก espresso machine อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราทำ drip coffee ใช่ไหม เพราะฉะนั้นไซส์ที่แพรแนะนำอ่ะจะเป็นไซส์นี่เลยค่ะ เป็นไซส์ที่ละเอียดกลาง มันจะอยู่ที่ประมาณช่วง 22-25 คลิก มือใหม่อาจจะไม่รู้ว่า 25 คลิกคือเท่าไหน หรือถ้าบางคนไม่ได้มี Comandante มีตัวอื่น เราจะบดขนาดไหน นี่เลยค่ะ น้ำตาลทราย เป็นไซส์ที่ใกล้เคียงกับขนาด 25 คลิกมากที่สุด ซึ่งขนาดเนี้ยเป็นขนาดที่เหมาะสมค่ะกับการมาทำ drip coffee โอเคค่ะ คิดว่าจะเป็นไอเดียแล้วก็สามารถเอาไปทดลองเล่นกันได้นะคะ มาถึงตรงนี้แล้วอ่ะแพรก็หวังนะคะว่าเพื่อนๆอ่ะจะได้ไอเดียแล้วก็ความเข้าใจในการที่จะเลือกไซส์ในการนำไปทำ drip coffee แล้วก็เรื่องของอุณหภูมิน้ำว่าเราอ่ะควรจะเลือกอุณหภูมิไหนทำให้เราแบบรู้สึก enjoy กับการทำกาแฟหรือการดื่มกาแฟมากที่สุด การที่เรามาทำการทดลองแพรขอเรียกว่าการทดลองในวันนี้เหมือนเป็นการให้ไอเดียกับมือใหม่ว่าแบบเฮ้ยการที่กูรูหรือว่าเพื่อนเราอ่ะบดในไซส์ที่แตกต่างจากเรา หรือว่าเรารู้สึกว่าแบบขอบดละเอียดกว่านี้ได้ไหมหรือหยาบกว่านี้ได้ไหมมันไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ มันเป็นแค่เรื่องของผลกระทบต่อรสชาติ ซึ่งถ้าเราชอบก็ถือว่าโอเค เพราะฉะนั้นมองว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดถูก แต่ให้มองเป็นเรื่องสนุก แล้วก็ enjoy ในการทำ coffee จะดีกว่าค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้แบบลงทุนหรือว่าคิดว่าไม่จำเป็นที่ต้องมีอุปกรณ์เหล่านี้ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เราไปที่ร้านนะคะ แล้วก็บอกกับที่ร้านบอกกับบาริสต้าได้เลยว่า เราสนใจจะซื้อเมล็ดกาแฟอยากเอากลับไปทำ drip coffee ซึ่งถ้าเรารู้ขนาดไซส์ที่เราชอบแล้วอะเราสามารถบอกเขาได้ว่าแบบขอขนาดที่หยาบกลาง หรือว่าขอขนาดที่หยาบนิดนึง หรือเราสามารถบอกได้ว่าอุปกรณ์ที่เรามีคืออะไรนะคะ แบบขอซื้อกาแฟนี้เอาไปบดทำกับ V60 ตัวบาริสต้าเขาก็อาจจะแนะนำให้เราได้ค่ะว่าไซส์ไหนที่เหมาะกับการทำ V60 เพราะฉะนั้นนับว่าเป็นทางเลือกที่สะดวกสบายทางเลือกหนึ่งค่ะ แพรหวังว่ามันก็คงจะเป็นไอเดียแล้วก็เป็นประโยชน์ได้ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไร มีข้อซักถามอะไรก็คอมเมนต์ฝากกันมาได้ค่ะ แต่ว่าตอบได้ไม่ได้ก็ อีกเรื่องนะคะ ส่วน EP นี้แพรต้องขอจบไปก่อนแต่ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืม subscribe Good Pear Day สามารถติดต่อข่าวสารเพิ่มเติมต่างๆนะคะ ได้ในเพจของเรา Good Pear Day เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บาย